ดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกม เมล่อน playground นะครับตอนนี้ มีการอัปเดตใหม่ครับแล้วตอนนี้เสียงผมก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็โตขึ้นนะผมเจ็ดขวบแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนเด็กมี mod ไปสิบสิบ mod นะครับ ตอนนี้ ก็จะไปดู เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูว่าผมมี mod อะไรบ้างนะครับ โอเคอย่างแรก mod ซอมบี้จาก เอ่อ Plants versus. Zombies นะครับเออลบก่อน ต่อไปก็นี่เป็น mod ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับนี่
ค่ะ แต่วันนี้
ก็
ไม่รู้ค่ะเปรี้ยว
ลบ
แก้เท่าไหร่ก็ไม่หาย
ก็ผมก็มีหลาย mod เลยครับเนี่ย
ใหม่แล้วล่ะ
ให้ผมชิมหน่อยได้ไหมครับ
เอา ตรงนั้น
เปรี้ยวไหมคะโอ้ ป้านี่ฝีมือตกจริงๆแก่แล้วแก่เลยอ่ะแล้วไอ้รสเปรี้ยวมันก็แก้ยาก
โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เลยเนี่ย
โอเคโอเคถูกแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ สิ่งที่ผมเซฟเอาไว้ มี เยอะสุดๆก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ผมจะแนะนำแต่ปลาหมึกยักษ์นะครับ ปลาหมึกยักษ์ คาเคน นี่ครับตัวโคตรใหญ่นะครับ ตัวยังใหญ่ ไปกด ปิดอันนี้ก่อน ไปปิดเชือกโอเค นี่คาเคนตัวใหญ่ไหมครับทุกคน โอเค แล้วตอนนี้ ก็ ออกแมปก่อนเนาะ
ช่วยดูความเปรี้ยวไปได้
ทำไมคุณทีรู้คะ ป้าไม่เคยเห็นคุณ
เอาไม่ใช่สิกดผิด
คือ
โอ้ยกดผิดอีกแล้ว
นะครับก็เลยผมจำเข้ามา
โอเคโอเค เราจะไป ด่านกดผิดนะครับนี่กดผิด โอเค ตอนนี้ มีอะไรมากมาย เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่กดมอด กดตรงนี้ ผมมีมอด Predator นะจะให้ดู Predator นะ นี่ Predator ของผม นี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มาลองดูกระดูกของ Predator นะครับ
โต๊ะที่พาเคยนั่งทำการบ้าน
อ้าวมองไม่เห็นกระดูกกระดูกโดนลอยๆไปก่อน
พายเคยนั่งเล่นเกมกับแม่บนเตียงนี้
โอ้ ตอนนี้ผมจะมาลองโหลด mod ในเวิร์กช็อปเพิ่มนะครับ
ที่หน้าต่างนี้
จะมีอะไรบ้างแต่ คิดว่าขอไม่โหลดแล้วก็ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีโฆษณาว่าผมไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ งั้นก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน